พา เอฟ ซี มาชมนะกล้วยไม้ช้างกะนะ ออกดอกดกมากเลยปีนี้เนี่ย ช้างกะ ออกดอกไม่ได้ธรรมดา เนี่ย ช่อใหญ่ๆนะ ออกสีขาวสีม่วงนะช้างกะ ฝนตกมากชุกดอกเน่า แล้วปลูกรอบบ้านเลย ดูช่อใหญ่ๆนี่ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้าน นี่ก็สวยดอกไม้กล้วยไม้ นี่ออกเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะ ดอกช้างกะเนี่ย ดูนะแต่ละช่อแต่ละช่อนะครับ ปีนี้ออก เยอะเลย ออกทุกช่อทุกดอกนะครับเนี่ย เนี่ย ประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งนะจะออกดอกมาให้ดูนะครับ ดูออกทุกกิ่งเลยนะ เนี่ยธรรมดาจะไม่ออกแบบนี้นะ นี่ดูดิจะก็โคนยันปลายเลย ดอกนะครับดอกช้างกะ นี่นี่เห็นไหมเนี่ย นี่ครับ ออกจากโคนยันปลายเลยนะเนี่ย ดูครับ ปีนี้ออกเยอะนะ ธรรมดามันออกแค่ ช่อ นับสามใบลงไปนะจะออกธรรมดาจะออกแค่นี้ครับเนี่ย แต่ละช่อนะ อันนี้ออกเกินกำหนด ดูนะครับเนี่ยนี่นี่ ดกๆทั้งอะไรเนี่ยเนี่ย เนี่ยออกทุกช่อดอกเลยครับเนี่ย ทุก ทุกช่วงใบเลยนะเนี่ย ปีนี้ได้สวยงามมากครับเนี่ย ปีหน้ามันจะออกให้ผมหมดอ่ะ ปีนี้เนี่ยต้นเล็กๆก็ยังออกเลยครับเนี่ย ช่อดอกครับดูเนี่ยดกบ้าระห่ำเลย ช้างกะบ้านผม กล้วยไม้ป่านะ ดอกช้างกะ นี่ครับ เดี๋ยวตอนออกดอกสวยๆเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกทีครับเนี่ย ช่อดอกเต็มๆนะครับ ที่บ้านเราปลูกไว้เยอะ ครับกล้วยไม้ช้างกะ หน้าบ้านก็มี นี่ครับ ยิ่งเยอะใหญ่เลยเนี่ย ดอกเป็นพุ่มเป็นพวงนู่นน่ะ ดอกไม้ช้างกะจันนะ เป็นไม้ป่า สวยงามมากครับ แต่ปีนี้ออกดอกเยอะเกินขนาด นี่ครับ ออกดอกเยอะเกิน ขอบคุณที่นะครับที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ นี่ทุเรียนเราปลูกไว้นะครับทุเรียน มูซานคิงนะครับเนี่ย นี่ทุเรียนมูซานคิง ปลูกได้หนึ่งปีแล้ว ขอบคุณครับที่รับชม